สี่ ตัวช่วยในการเพิ่มไขมันดีหรือว่า HDL นะครับ หมอเคยพูดถึงพฤติกรรมต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มไขมันดีไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นหยุดสูบบุหรี่ ลดน้ำหนักตัวออกกำลังกายนะครับ ถ้าทำแล้วแล้วยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ มีตัวช่วยให้เพิ่มอีก สี่ อย่างด้วยกัน อย่างที่ หนึ่ง เลย ตามงานวิจัยพบว่าการทานไนอาซิน คือวิตามิน บี สาม จะสามารถเพิ่ม HDL ขึ้นได้ สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าต้องทานในปริมาณที่ค่อนข้างสูง การทานวิตามิน บี สาม เนี่ยทานได้สูงไม่มากหรอก เพราะว่าทานแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่อง flushing เหมือนร้อนวูบวาบอะถ้าทานเนี่ยหมอมองว่าลองทานสัก หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเนี่ยโดยทั่วไปพอทานได้อยู่ อย่างที่ สอง คือการทานโอเมก้าสามหรือว่าโอเมก้าเก้าเพิ่มขึ้น เขาพบว่าสามารถเพิ่ม HDL ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามก็คืออยู่ใน fish oil เนาะต้องเป็นตัว อี พี เอ นะ แล้วก็โอเมก้าเก้าอยู่ในน้ำมันมะกอก ลองทานน้ำมันมะกอกสักวันละหนึ่งช้อนโต๊ะดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนตัวที่ สาม ในคนที่ทานยาลดไขมันคอเลสเตอรอลอยู่แล้ว ยาไขมันตัวที่สามารถเพิ่มไขมันดีได้มากที่สุดดีกว่า คือตัวโลซูวาสแตติน สามารถเพิ่มไขมันดีขึ้นได้อยู่ที่ หกถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายสำหรับคุณผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วเนาะเขาพบว่าการใช้ฮอร์โมนครีมหรือว่าเอสโตรเจนครีมช่วยเพิ่ม HDL ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็น สี่ ตัวช่วยในการเพิ่มไขมันดีนะครับ